ทนายเดชา
ทนายเดชาเขาไปเยี่ยมทนายตั้มมานะแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าสภาพทนายตั้มเนี่ยแล้วก็ภรรยาเนี่ยหลังที่อยู่ในคุก3
จ้ะ
เดือนเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะครับวันนี้ นายเดชากิติวิทยานันท์หรือว่าทนายเดชาเดินทางไปพบนายษิทราเบี้ยบังเกิดเขาบอกว่าไปพบในฐานะเพื่อนที่รู้จักกัน นะก็ได้เจอทั้ง
อืม
ทนายตั้มนางปฏิ ตานะครับภรรยาแล้วก็น้องสาวแล้วก็พี่เมียของภรรยาและลูก ในฐานะเพื่อนฝูงก็เข้าไปกอดแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันส่วนการสู้คดีเนี่ยนายษิทรามีทนายความของเขา ผมไม่ขอไปก้าวล่วงเรื่องนี้แค่เห็นลูก3 คนเมียเขาแล้วก็ได้แต่สงสารได้แต่ให้กำลังใจกันเท่านั้นไม่มีเรื่องอื่น
อืม
ส่วนอาการสุขภาพของนายษิทราเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับทนายเดชาบอกก็ผอมลงนะเพราะว่าติดคุกมา3 เดือนแต่ก็คิดว่าทั้งทนายตั้มและภรรยาน่าจะทำใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของตนเองในตอนนี้ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ บอกว่า กำลังใจยังดีอยู่สำหรับทนายตั้มนะครับก็
ค่ะ
รอศาลไต่สวน ยังมีลุ้นหวังว่าจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ